เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
ศรีริต้าปลื้ม รับหน้าที่ Angel Ambassador ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนด มาร่วมสร้างปาฏิหาริย์ร่วมกันเพราะ Angel Miracle เป็นได้ทุกคน กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กจัดโครงการ Angel Miracle ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจ ให้ทารกคลอดก่อนกำหนด เพื่อสมทบทุนจัดซื้อตู้อบช่วยเหลือทารกคลอดก่อนกำหนดภายในงานได้รับเกียรติจากนางเอกสาวสวย คุณศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชมารับหน้าที่พิเศษ Angel Ambassador เป็นตัวแทนคุณแม่คนเก่ง ช่วยบอกต่อกองบุญนี้ต่อลมหายใจของหนูน้อยที่คลอดก่อนกำหนดพร้อมกับทีมแพทย์ Angel Team นำโดยแพทย์หญิงพนิดาศรีสัน รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์กุมารแพทย์โรคระบบการหายใจ มาร่วมเป็น Angel นางฟ้าประจำตัวดูแลผู้ป่วยเด็กไปด้วยกัน บริจาคเพื่อโครงการ Angel Miracle ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจ ให้ทารกคลอดก่อนกำหนดบริจาคชื่อบัญชี มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาคารเฉลิมพระเกียรติ ธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
สถาบันสุขภาพเด็กนะคะ ก็เป็นสถาบันหลักในการดูแลเด็กนะคะ แล้วก็เราดูแลทารก เกิดครบกำหนดนะคะ เกิดก่อนกำหนดนะคะ ซึ่งมีความผิดปกติหลายผู้ป่วยหลายรายเนี่ยมีความพิการแต่กำเนิดนะคะ ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จำเป็นต้องอาศัยการดูแลที่เป็นพิเศษนะคะ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยโรงพยาบาลเราเนี่ย ดูแลผู้ป่วยเนี่ยจำนวนมากต่อปีนะคะ ซึ่งก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์นะคะ ต่างๆในการดูแลผู้ป่วยเด็กกลุ่มนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้อบนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านนะคะ ของเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเหล่านี้ค่ะ ฉะนั้นทางเราก็เลย ได้รับความสนับสนุนจากคุณริต้านะคะ ในการช่วยช่วยในการจัดหาอุปกรณ์ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็ตัวริต้านะคะก็ตระหนักรู้มาตลอดเลยนะคะว่า เด็กก็คืออนาคตของชาตินะคะถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาแล้วเขาป่วยเขาพิการเขา ไม่ ติดโรคร้ายมาหรือมีโรคร้ายตั้งแต่กำเนิดเนี่ยหรือคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเติบโตมาเป็น เด็กที่เป็นอนาคตของชาติได้หรือว่าไม่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะทีนี้เนี่ยโรงพยาบาลสุขภาพเด็กนะคะเป็นโรงพยาบาลเด็กรัฐบาลโรงพยาบาลเดียวของประเทศไทยนะคะก็คือว่าจะมีเด็กมากมายนะคะที่ อยู่จากทั่วทุกมุมจังหวัดทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยที่มีโรคร้ายหรือพิการหรือคลอดก่อนกำหนดนะคะจะถูกส่งมาที่นี่ ทีนี้เนี่ยคุณหมอก็จะทำหน้าที่รักษานะคะอย่างริต้าได้เข้ามา ใกล้ชิดกับคุณหมอนะคะ ก็จะได้รับรู้ถึงการทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ว่าคุณหมอต้องทำงานหนักขนาดไหน เพราะว่าเด็กเนี่ย ถ้าเราจะไม่ให้เขาพิการหรือเกิดมาแล้วพิการเนี่ย ไม่ว่าจะตาบอดนะคะ หูหนวก หรือมีอาการหัวใจเนี่ย เขาก็คือจะเป็น เด็กที่พิการเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะรักษาเขาได้ตั้งแต่คลอดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องตาบอดนะคะ ลิต้าก็อยู่ในเหตุการณ์เลย เข้าไปดูผ่าตัดกับคุณหมอนะคะ ก็หายดี แทนที่จะเกิดมาเป็นเด็กที่ตาบอดหรือหูหนวกนะคะ เขาก็กลายเป็นเด็กที่ปกติคนหนึ่ง ไม่ต้องมาเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องมาเป็นภาระของสังคม ได้มีชีวิตปกติ ได้เรียนหนังสือปกติ เพราะฉะนั้นแล้วลิต้าเลยรู้สึกอยากที่จะช่วยเหลือยิ่งวันนี้ลิต้าเป็นบทบาทคุณแม่แล้ว ลิต้ายิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่มาก เราเห็นลูกเราป่วย เห็นลูกเราไม่สบายหรือมี ความเจ็บปวดหรือพิการใดๆเนี่ย คุณคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเจ็บปวดมากกว่าตัวเราอีก คือ คือหมายถึงว่า เราการที่เราเห็นลูกป่วยอะค่ะ ตัวเราอะค่ะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าลูกเราด้วยซ้ำ คือมันบีบหัวใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นลิต้าได้เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู ของเด็ก ได้ไปเข้าไปดูการผ่าตัดของคุณหมอนะคะ แล้วก็ได้เห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากคุณหมอที่เก่งมาก จากเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะลิต้าก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ช่วยมาเป็น Angel Miracle กับเรา ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับ ทางโรงพยาบาลนะคะ สำหรับใครที่อยากจะร่วมหรือช่วยเหลือในการบริจาคก็สามารถบริจาคเข้ามาในมูลนิธินี้ได้นะคะ รวมถึงนอกจากเด็กที่ พิการแล้วนะคะ ยังมีเด็กที่บาดเจ็บหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุอีกเยอะแยะมากมาย โดยที่พ่อแม่อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะนะคะ ก็มาส่งส่งมา รักษาที่โรงพยาบาลนี้ หมอหมอทุกท่านเนี่ยก็ หมอหมอทุกท่านที่โรงพยาบาลเนี่ยก็รักษาแบบเต็มที่กับเด็กทุกคนนะคะ ก็คือเป็นที่พักพิงที่พึ่งพาทางใจให้กับพ่อแม่ที่มีลูก ที่บาดเจ็บหรือลูกที่พิการ หรือว่าลูกที่คลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากที่จะรณรงค์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ช่วยกัน เป็นกระบอกเสียงให้ต้านะคะ ว่าตู้อบที่นี่ก็ยังไม่พอ ถ้าอยากจะมา support ตรงนี้มากๆ เราต้าได้เข้าไปเห็นเนี่ย เราก็จะเห็นตู้อบนะคะ ตู้อบเนี่ยก็เหมือนอ้อมกอดของพ่อแม่เลยค่ะ เพราะว่าพอคลอดออกมาเนี่ย แทนที่พ่อแม่จะได้กอดนะคะ ก็ต้องไปอยู่ในตู้อบอันนี้ ตู้อบอันนี้ก็เหมือน ไอ ซี ยู ของเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดอะค่ะ พอเราได้ พอมีตู้อบอันนี้นะคะ แทนที่เด็กจะพิการหรือเสียชีวิต ก็เขาก็ได้ไปต่อ เขาก็ได้ เกิดปาฏิหาริย์ก็คือว่าได้กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ การขาดแคลนตู้อบค่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาเด็กคนหนึ่งที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยจะอยู่ในนั้นหลายเดือนมากๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ก็คือเขาออกมาก่อนกำหนดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะยังผิวบาง ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ทานอาหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้อุณหภูมิหรือว่าสิ่งแวดล้อมเหมือนอยู่ในท้องแม่
ค่ะคืออย่างริต้าได้เห็นเด็กที่เอ่อคลอดออกมานะคะ ตัวเล็กมากๆเลยวันนั้นที่ริต้าไปดูกับคุณหมอนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบกรัม
ห้าร้อยห้าสิบ กรัมก็คือเท่ากับตัวเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีตู้อบเนี่ย
เขาน่าจะอยู่ไม่ไหว
เด็กคนนี้ก็จะเสียชีวิต คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สามารถได้เห็นหน้าลูกหรือไม่ได้สามารถกอดลูกของตัวเองได้ ตู้อบก็เหมือนแบบเป็นเป็นคลันมารดาค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลแห่งนี้แห่งนี้เนี่ยก็ยังขาดแคลนอยู่ มีคุณหมอที่เก่ง มีเทคโนโลยีที่ดีก็จริง แต่ว่าปริมาณตู้อบเนี่ยมันมีจำกัดมากๆเลยอะค่ะ ทางเราก็เลยอยากที่จะขอให้พี่ๆสื่อมวลชนเป็นกระบอกเสียงให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยค่ะ
ก็คือเด็กเด็กไทยนะคะ ตอนนี้อัตราการเกิดเราเนี่ยลดลงนะคะ
คุณหมออยู่ตรงนี้ดิ ค่ะ
เหลือปีหนึ่งไม่ถึง ห้าแสน รายนะคะ แต่ว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เกิดก็กลายเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือเกิดมามีความพิการเนี่ยก็พบประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น รายต่อปีนะคะ ซึ่งถ้ามีความพิการซ้ำซ้อนหรือว่ามีความผิดหลายระบบเนี่ยก็จะต้องถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ โรงพยาบาลเด็กของเราเนี่ยก็รับผู้ป่วยที่ส่งต่อ ไม่ว่าจะเกิดจากที่ไหนก็ต้องส่งมาทั้งคนไทยและคนต่างต่างชาติที่อยู่นะคะ ฉะนั้นแต่ละหนึ่งคนเนี่ยบางครั้งนอนโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลา หก เดือน สาม เดือน เพราะฉะนั้นตู้อบหนึ่งตู้เนี่ยก็จะถูกถูกใช้ถูกไหมคะ แล้วเรามีเตียงสำหรับดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู ทารกแรกเกิดเนี่ยเดิมเรามี สิบสอง เตียง เรากำลังจะขยายเป็น ยี่สิบ เตียง อะไรเงี้ยค่ะ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ก็ก็ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็เลยมีวอร์ดของที่เป็นทารกแรกเกิดที่ไม่ใช่ ไอ ซี ยู อีกนะคะ ทั้งเครื่องช่วยหายใจที่นำมาแสดงนะคะ ตู้อบนะคะ หรืออุปกรณ์พิเศษที่ขนาดต้องเล็กๆสำหรับเด็ก ซึ่งก็จะต่างต้องจำเพาะอะค่ะค่ะ
ก็เป็นเป็นที่ทราบดีนะครับที่คณะแพทย์ได้ให้ข้อมูลกับทุกท่านไปแล้วภาวะเรื่องของเด็กที่มีน้ำหนักน้อยนะครับหลังแรกเกิดเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็ที่สถาบันเราเนี่ยก็จะเป็นที่รับ refer ผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้นะครับซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างจะ ล้ำสมัยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นไฮเทคขั้นสูงนะครับก็ต้องมีราคาแพงนะครับในนามของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์นะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณศรีริต้านะครับและคณะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มองเห็น ปัญหานะครับซึ่งอันเนี้ยซึ่งเราทราบดีว่าเด็กเด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ช่วยมาทำให้โอกาสและฝันของเด็กไทยเนี่ยเป็นจริงแล้วก็จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว